แล้วก็มาอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ แล้วคือเป็นเกมที่ผมเพิ่งโหลดมาใหม่แล้วแบบผมเล่นยังไม่เป็น นั่นแหละเล่นเป็นแล้วก็จะ อาจจะคนเราคิดว่าเออเล่นเป็นแล้วแบบเออ จะมาแบบให้ดูทำไมว่าแบบตัวเองไม่เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าผมจะบอกว่าเออเกมที่น่าเล่นอยู่นะครับ คือถึงเห็นแบบพื้นที่มันแบบใช้เยอะ สิบเอ็ดจิกอะเออเยอะแหละมันเยอะ แต่มันก็แบบเออน่าเล่นสนุกดีระบบ gameplay มันก็เออดี มีแบบอ่ะเอาให้ดูนี่ก่อนเลย ระบบอ่ะ เอช คิว ระบบบ้าน อันนี้เป็นแบบบ้าน แต่บ้านผมจะเป็นบ้านกากๆอยู่เลย เพราะว่าแบบมันไม่มีตังค์อ่ะ เออ เออ เนี่ยมีอยู่สิบห้าบาทเนี่ย โอ้โห จนเหลือเกิน คือสิบห้าบาทเป็นจะซื้ออะไรได้วะ อ่ะเอาไปดูอย่างอื่นต่อมามามา เอช คิว เสร็จแล้วก็ไปดูอันนี้นี่นี่อันนี้เป็นโหมดที่เอาไว้เก็บเงิน อันนี้อัปเกรดเงินค่าได้แต่ต้องเวลสิบก่อนนะ อัปเกรดได้เวลสองแบบตอนเริ่มเกมมันก็อัปเกรดได้เลย อ่า แล้วก็อันนี้อะไรอะอ๋อคลัง เป็นระบบคลัง แบบดูของต่างๆที่เรามีได้ อันนี้ผมเปิดกล่องก่อน อ่ะได้อะไรเนี่ย อ๋อ โอเคได้อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เอาไว้สามารถ เอ่อ สามารถใส่ที่ตัวละครได้ อุปกรณ์อย่างนี้ อันนี้เป็นตัวละคร เบสิกเริ่มต้นเลย ไปสุ่มมาเกลือ ไม่ได้เลยดี ไอ้ตัวเริ่มต้นของผมนะ ผมใส่ตัวนี้ไว้เป็นตัวเริ่มต้น เริ่มเกมที่ดี ดูดูแต่ status แรกเนี่ย ผมใส่ของก่อน ของม่วง อ่า โอเคไป แล้วมาดูระบบอันนี้ กาชา ระบบที่เจ็บช้ำน้ำใจที่สุด ผมอยากได้ตัวละครตู้ไหนก็เลือกเลยด้านล่าง อยากได้ตัวละครตู้นี้ นี่ ผมก็กดเปิดไป แต่มันต้องใช้เงินด้วยนะ พันห้า แต่ว่าผมก็มีพันห้าพอดีอะ สมมติเราเดียว ใช้ของสุ่มแล้วก็ใช้เงิน อันนี้ก็เป็น อ่า ที่เร่งใช้ได้สองชั่วโมง ถ้าจะรออะ แต่ผมมีของเร่งอะ อ๋อ ตัวนี้อีกแล้ว ซ้ำสามรอบแล้วนะตัวเนี้ย อันนี้เป็นของที่ผมบอกว่าเร่งเวลานะ ประการตอนสุ่มอะ อันนี้ใช่ มันเป็นตู้แบบ ตู้อะไรไม่รู้อะ เออ เป็นตู้อะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะ อันนี้กดตัวละครได้ มันจะเป็นการพูด แล้วก็มาดูแบบไอ้นี่ระบบเนื้อเรื่อง แป๊บนึง ขอเสียงเกมก่อน อ่ะ สเกมอันนี้ก็พอแล้วมั้ง อันนี้ปรับผมเพิ่งถึงแค่ด่านสี่นะ แต่ผม มีเวลาว่างตอนนี้ผมก็เออ มานั่งอัดด้วยดีกว่า ผมมีเวลาว่างอยู่ ก็แบบกดที่ที่เราอยากเอาไปอะ แล้วกดไป แล้วก็กด attack ให้เราอย่างนี้ได้ พลังรบที่ผมก็สองพันห้า เอ่อ อันนี้ไม่สนใจมันหรอก ข้าม อันนี้ไม่ต้องสนใจมัน อันนี้ก็กดเดินได้ทางซ้ายมือแบบหลบพวกกระสุนเนี่ย มันมาจากอนิเมะนะ ไอเกมเนี่ย มันเกมจากอนิเมะ ที่เป็นเรือรบสู้กันอะ นั่นแหละ เออ คนบางคนอาจจะเคยดูแต่บางคนอาจจะไม่เคยดูก็ได้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดังพอสมควรอยู่นะ เรื่องนี้ ผมเพิ่งมีโอกาสมาเล่นเกมมันเนี่ยเปิดมาหลายปีแล้ว เพิ่งมีโอกาสมาได้เล่น นี่ แล้วก็ผ่านละด่านแบบด่านนี้เป็นแบบด่านแบบธรรมดา easy easy นิ่มๆ อันนี้คือตัวละครที่ได้ มีพีมันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะ เป็นตัวละครหลักผมเลย อันนี้น่าเป็นจุดเติมอาวุธใช่ไหม ใช่เลยเนาะ ใช่จริงด้วยจุดเติมอาวุธ สามารถท้าสู้ได้ทั้งหมดห้ารอบ อืม บอกแล้วอย่าไปสนใจมัน อันนี้ไม่เกี่ยว หน้าเหลือเฉยๆอย่าไปสนใจมัน อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆเลย ตีไป อันนี้คือผมไม่ได้กดตีนะ คือมันตีเอง ทางฝั่งส่วนทางขวามันคือ skill skill ของตัวละครต่างๆที่เราใช้ อันนี้ ปุ่มตีไม่มีนะ มีแต่ปุ่มเดินกับปุ่ม skill ตัวละคร แต่ตีธรรมดานี่คือมันตีเองเห็นไหม ให้หลบพวกเนี้ย ให้เรามองดีๆ ต้องใช้สายตามองดีๆให้หลบได้ อย่าให้มันเข้ามาถึงฐานเราอะ เราต้องอย่าให้มันเข้ามาเกินฐานเรา แล้วก็ห้ามตัวละครตายด้วย เพราะตัวละครเรามีโอกาสตายด้วย โอเคผมเริ่มสิบห้าเหรียญ ถ้าตายสิบห้าเหรียญจะบ้าตาย เออดีกระสุนกัน โอเค แล้วก็ไปตีต่อ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ประมาณเจ็ดแปดนาทีอะเออ คือผมไม่ค่อยมีคลิปจะลงแล้วเพราะแบบ อาร์ วี มันก็นี่แหละดึงดีแรงมันมันก็ตึงอ่ะเออ หรือไม่ใครอยากจะเห็นเกมตึงใน อาร์ วี อย่างเงี้ย นี่ก็คือ อาร์ วี อะผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาตัดคลิปเยอะแยะไง ผมก็เลยเออ ปล่อยผ่านละเลยไปเลย นี่ผมต้องเรียกเรียกเคลียร์ก่อน เดี๋ยวมันมาถึงบ้านผม เดี๋ยวบ้านแตกเอาเฮ้ย โอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบ โอ้ย นี่มันยิงแรงเหลือเกิน มีก็เนี่ย โอ้เรือจะแตกแล้ว อืม เป็นปุ่มยิง ยิง ไปไม่โดนด้วย ตรงเรือส่งเครื่องบินรบไป เครื่องบินรบแรงมาก Enjoy ครับผม นี่ นี่ไงผมชนะด้วยผมเก่งไหมล่ะ เดี๋ยวตัวละครใหม่มาด้วยผ่าน quest ได้ตัวละครใหม่มาด้วยประมาณนี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่ผมล็อกไว้ก่อน อันนี้ เอ็ม วี พี นะ มันแรงจนกด skill ไม่ได้ แต่ skill เราช้ามากๆ อันนี้เป็นระบบ อีเวนต์นะ เวล up อะไรก็ได้ที่สุ่มมาได้เงินนะ เดี๋ยวจะไปสุ่มให้ดูเลย แต่ว่าขอกดรับ quest ก่อนนะ นี่เป็นตัวละครอะไร โอ้ยังไม่จบนี่หวะ อืมอ่ะเคลียร์บอสเลยแล้วกัน ไหนก็ว่างอยู่แล้วด้วยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่ผมก็อยากได้มาตัวแบบแต่ภาพเนี่ยแต่ว่ามันไม่เห็นมีให้สุ่มเลยมันหลอกมันหลอกดาวมาก บอสหรือเปล่าเนี่ยใช่บอสไหมน่าใช่บอสสองตัวนี้ บอสเหรอฉันยิงแรงนะบอส มากลัวฉันหรือเปล่า นางดังเอาเรื่อยๆแต่บอสมันจะนิ่มผมบอกน้องๆเยอะเลย โอ้ยเราจะเหลือลบมายิงมันเถอะเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน ตอนนี้ผมเล่นหลายเกมมากๆคือแบบโอ้โห คือเอาเวลามาจากไหนก็ไม่รู้เล่นหลายเกมขนาดนี้ คือเล่นเหมือนว่างอะแต่จริงก็ไม่ได้ว่างกันนั้นอะ เขาเป็นลบสู้มันเออแหละสคริปต์เนื้อเรื่องไป อ่ะบอสเหรอพี่ผ่าละกู สิ้นหวังเรื่อง นึกก็นั่นน่ะบอสสิ้นหวังที่ผ่าเลย เขาบอกโคตรลิบหลี่ skill ป่าบอสได้มีแล้ว แต่ว่าตัวละครที่มันเป็นบอสของเกมเนี่ยมันเหมือนแบบตัวในอนิเมะเลย ที่โผล่มาจริงๆอ่ะ เลือดบอสยังเหลือตั้งคูณสามโว้ กดชาร์จ skill ได้ไปการเล็งแบบแม่นๆแล้วก็ยิง โดนไหมไม่รู้แต่กดเครื่องบินรบด้วย เออเกตยิงโดนตายเลย เครื่องบินรบด้วย โอเคตัวละครอะไรมาด้วย ตัวละครหลัก เอ พี รอบนี้ น่าจะจบแล้วใช่จบแล้วอันนี้จะแค่ไม่ถึงไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำมันเถอะ ไประบบกาชา กาชา ไปสองโล มีแค่นี้มีน้อยใช้น้อยมีเยอะใช้เยอะ อันนี้ตัวคอนทอมมอนนี่ก็ ขอเฮ้ยตัวสีทองอ่ะอยากได้สักตัวหนึ่ง โอ้ย โหเห็นสีแล้วก็ไม่น่าอยาก เฮ้ยได้สองดาว ได้ได้อยู่นานๆที่ได้ แล้วก็มีระบบอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างเนี่ย อ๋อ อันนี้แต้มพีทีนี่คือแต้มอะไรใครรู้เพื่อบอกใครรู้โปรดบอกด้วย ทำอะไรกันเนี่ย วุ่นวายจังเลย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ สีดาวเลย สีดาวเลย ไปจัดทีมนี่จัดทีมจัดทีม จัดทีมจัดทีม มี จัดทีมเลย อันนี้คือระบบอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เมื่อกี้ก็ช่างมันเถอะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ งั้นก็อืมแค่นี้แหละจบละลาก่อน